นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของท้าวเวสสุวรรณวัดหนองฆ้อครับ เมื่อจะพูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องพูดถึงเจ้าของเรื่องก่อน ท่านก็คือหลวงปู่สุขวัดหนองฆ้อ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ และหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งหลวงปู่ลัดวัดหนองกระบอกและหลวงปู่แก้วเกสโร หลวงปู่สุข ท่านเป็นผู้รอบรู้ในสรรพวิชาในทุกด้านทั้งทางด้านเมตตาโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ตลอดอายุ 85 ปี หลวงปู่สุขนี่ท่านชอบความสันโดษไม่ชอบความวุ่นวาย จึงได้มาอยู่วัดหนองฆ้อซึ่งเป็นวัดกลางป่ากลางเขา ครั้งแรกท่านมาเพียงรูปเดียวมาตั้งที่พักสงฆ์หนองฆ้อ จากนั้นท่านก็พัฒนาจนได้เป็นวัดหนองฆ้อในปัจจุบัน ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 ถึง 2525 หลังจากที่ท่านได้ย้ายมาจากวัดป่าหวายก็มาอยู่ที่หนองฆ้อนี่ ในยุคแรกนี่ความเจริญเข้ามาไม่ถึงไฟฟ้าก็ยังไม่มี ก็อาศัยแสงเทียนให้ความสว่างในเวลากลางคืน ตกถึงกลางคืนก็สวดมนต์ภาวนาท่องคาถา ทบทวนวิชาต่างๆที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาถ่ายทอดให้ ในยุคสมัยนั้นพระที่บวชพร้อมกับท่านก็มีหลายรูป แล้วก็บวชก่อนก็มีหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ นะ หลวงปู่สุขท่านเล่าว่า ท่านบวชหลังเราอยู่1 ปี ในช่วงที่ฉันติดตามหลวงปู่แก้วไปที่วัดละหารไร่ก็ได้พบกันอยู่บ่อยๆแล้วก็พูดคุยกันอยู่เป็นประจำ หลวงพ่อศิลป์กับเราเนี่ยสนิทกันมาก หลายครั้งที่ได้มาพักที่วัดละหารใหญ่ พักจำวัดในกุฏิเดียวกัน หลวงพ่อศิลป์ท่านเป็นพระที่มีพลังจิตสูงมาก หลายครั้งที่เดินเท้าไปเรียนวิชาจากหลวงปู่ลัดที่วัดหนองกระบอกพร้อมกัน ตั้งแต่พรรษาแรกๆที่เรียน ช่วงนั้นพระสงฆ์ไม่มาก ในช่วงเข้าพรรษาก็จะพบกันบ่อยๆเพื่อไปฟังปาติโมกข์จากพระคู่สวด แรกๆเราเองก็ได้ขึ้นปาติโมกข์อยู่บ่อยๆเราฝึกท่องอยู่ทุกวัน หลวงพ่อสร้อยท่านคอยสอน เพราะว่าหลวงพ่อลัดท่านเข้มงวดเรื่องพระใหม่ หัดท่องนี่ต้องท่องได้ทุกองค์ พระใหม่ต้องรู้จักพระธรรมวินัยเป็นพระต้องมีศีลไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ตาม หากไม่รู้พระธรรมวินัยแล้วก็ไม่สมบูรณ์ สมัยก่อนนี้จะท่องปากต่อปากคำต่อคำ การเรียนด้วยตำรานะมีน้อยมาก ใครความจำดีก็เรียนรู้ได้เยอะฝึกท่องเรียนเขียนอ่านตามลำดับ ฉันเองก็เรียนนักธรรมตรีจนกระทั่งถึงนักธรรมเอก เพราะว่าในทุกปีจะต้องมีสอบบาลีเพื่อวัดความรู้ของพระในเขตอำเภอบ้านค่าย ส่วนใครจะศึกษาวิชาอาคมนั้นก็แล้วแต่ใครจะใฝ่เรียนรู้และได้รับความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในเขตบ้านค่ายนี้ถ้าใครชอบเรียนทางด้านเมตตาก็ต้องเรียนกับหลวงปู่ทาบคือเรียนธรรมสีพึ่ง ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าในภาษาพราหมณ์นี่เรียกว่าท้าวกูเวน ถ้าในพระพุทธศาสนาจะเรียกท้าวไพศพ เป็นอธิบดีแห่งอสูรหรือว่าเจ้าแห่งภูตผีปีศาจทั้งหลาย โดยท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ประทับอยู่ทางทิศเหนือมีอสูรรากสดแล้วก็ภูตผีปีศาจเป็นบริวาร ว่ากันว่าอาณาเขตที่ท้าวเวสสุวรรณปกครองนั้นใหญ่มหาศาลมาก และท้าวเวสสุวรรณยังเป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ซึ่งประกอบไปด้วย 1. พระอินทร์หรือว่าท้าวทัตตรส ปกครองโลกทางด้านทิศตะวันออก 2. พระยมหรือว่าท้าววิรุฬหก ปกครองโลกทางด้านทิศใต้ และ 3. พระวรุณหรือท้าววิรูปักษ์ซึ่งปกครองโลกทางด้านทิศตะวันตก และเพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งอสูรทรงอิทธิฤทธิ์มีอานุภาพมาก คนไทยโบราณก็นิยมนำผ้ายันรูปยักษ์ผูกไว้ที่หัวเตียงเด็กเพื่อป้องกันวิญญาณชั่วร้ายไม่ให้มารังควานเด็ก ท้าวกุเวนองค์นี้มีกล่าวถึงในอัตตนาติยปริตว่า นำเทวดาในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกามาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และได้ถวายสัตว์ที่จะดูแลพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกไม่ให้ยักษ์หรือบริวารอื่นๆของท้าวจตุโลกบาล ไปรังควาน ท้าวกุเวนหรือว่าท้าวเวสสุวรรณนั้นส่วนมากเราจะพบเห็นในรูปลักษณ์ของยักษ์ยืนถือกระบองยาวหรือคทา คทาก็คือไม้เท้าที่ทำเป็นรูปกระบอง เป็นส่วนใหญ่ แต่ที่แท้จริงแล้วยังมีรูปเคารพของท่านในรูปของชายนั่งท่ามหาราชลีลา มีลักษณะอันโดดเด่นก็คือ มีท้องพลุยอีกด้วย กล่าวกันว่าผู้มีอาชีพสัปเหร่อหรือมีอาชีพประหารชีวิตนักโทษ มักจะพกพารูปของท้าวเวสสุวรรณสำหรับคล้องคอเพื่อเป็นเครื่องรางของขลังป้องกันภัยจากวิญญาณร้ายที่จะเข้ามาเบียดเบียน ในภายหลังภาพลักษณ์ของท้าวกุเวนที่ปรากฏในรูปของชายพุงพลุ้ยนี่เป็นที่เคารพนับถือ ในความเชื่อว่าเป็นเทพแห่งความร่ำรวย แต่ว่าท้าวกุเวนในรูปของท้าวเวสสุวรรณซึ่งมาในรูปของยักษ์ เป็นที่เคารพนับถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังป้องกันภูตผีปีศาจ นอกจากนี้ยังมีคำกล่าวว่า ท้าวเวสสุวรรณยังมีกายสีเขียว สันฐานสูง2 คาวุตประมาณ200เส้น มีอาวุธเป็นกระบองมีพาหนะช้างม้ารถ บางทีก็มีปราสาทอาภรณ์มงกุฎประดับรูปนาคดำรงอิสริยยศเป็นเจ้าแห่งยักษ์มีบริวารแสนโกฏถือโล่แก้วประพานหอกทอง การบูชาท้าวเวสสุวรรณอีกรูปแบบหนึ่งโดยเรียกเทพเจ้าองค์นี้ว่าพระไพรศพ ตามนามในภาษาสันสกฤต ลักษณะของท่านมือขวาถือตะบองมือซ้ายยกเสมอหน้าอก แสดงการห้ามปรามมิให้เทวดาทำผิด เนื่องจากมีหน้าที่รักษาความเรียบร้อยยุติธรรมในสวรรค์ ถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของอัยการมานานคาดว่าตั้งแต่แรกตั้งแต่ตั้งกรมอัยการเมื่อกว่า100 ปีมาแล้ว เนื่องจากยกกระบัดนี่เป็นชื่อเรียกอัยการในสมัยโบราณหรือแม้แต่อัยการในปัจจุบันก็มีหน้าที่รักษาความยุติธรรมและกฎหมายเช่นเดียวกับหน้าที่ของพระไพรศพในสวรรค์ แต่ยังตรวจไม่พบหลักฐานว่าได้มีประกาศเป็นทางการให้ใช้รูปพระไพรศพเป็นเครื่องหมายราชการของอัยการตั้งแต่เมื่อไหร่ มีความเชื่อกันว่าผู้ใดห้อยบูชาท้าวเวสสุวรรณ จะบังเกิดโชคลาภมากมายร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาด แก้ปีชงเสริมปีชงเป็นเทพแห่งปีชง ป้องกันภัยจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ป้องกันภูตผีวิญญาณต่างๆไม่กล้ามาทำอันตรายใดๆกับคนในครอบครัว และในร้านนั้นๆ ทั้งนี้ก็เพราะภูตผีปีศาจยักษ์ เป็นบริวารท้าวเวสสุวรรณ คนมีลูกเพิ่งจะคลอดหรือมีเด็กเล็กก็มักจะนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณ ตั้งไว้ตรงที่เด็กนอนหลับเพราะว่ามีความเชื่อว่าภูตผีปีศาจจะไม่กล้ามารบกวนเด็ก เพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ปกครองแห่งภูตผีปีศาจนั่นเอง จึงแนะนำคนที่มีลูกอ่อนลูกเล็ก หากชอบร้องไห้ตอนกลางคืนไม่หลับไม่นอนเหมือนกับมีอะไรมารบกวนเด็ก แล้วก็ยังสามารถป้องกันภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำได้หมด ในตำราโบราณได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดต้องการความเจริญในลาภยศทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนาสูงสุดในการเป็นมหาเศรษฐีมีทรัพย์ลาภยศสรรเสริญสุขไหลมาไม่ขาดสาย และขจัดภูตผีปีศาจสิ่งอัปมงคล ไม่กล้าเข้ามารบกวนแล้วก็ช่วยบันดาลโชคลาภโภคทรัพย์ให้แก่ผู้บูชา ทีนี้พูดถึงคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ ผู้ใดหวังความเจริญในลาภยศทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนา ให้บูชา รูปองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวกุเวร ตามคาถาบูชาก็คือ ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า อิติปิโสภควายมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัททภูริโตเวสสภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ผู้ที่ได้ทั้งบูชาด้วยการกราบไหว้และนำคุณธรรมของตัวท่านไปปฏิบัติด้วย ก็จะช่วยส่งผลให้เจริญก้าวหน้าและร่ำรวยมีความสุขอย่างแน่นอน เป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณอาจารย์ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีผู้คนกราบสักการะศรัทธาเป็นอย่างมาก พระวัตถุมงคลของท่านซึ่งเป็นที่ปรารถนาของบรรดานักสะสมวัตถุมงคลก็คือพระสมเด็จวรคัง ที่มีมูลค่าสูงว่ากันว่าพระสมเด็จของท่านนั้นมีพุทธคุณสูงมากเป็นสมบัติอันล้ำค่าสุดประมาณ เจ้าประคุณสมเด็จก็ได้นำพระคาถาชินบัญชรอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลของท่าน ในบทแรกจะอัญเชิญบารมีของท้าวเวสสุวรรณมาคุ้มครองปกปักรักษา มีข้อความว่า ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยยายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ เสร็จแล้วก็อัญเชิญบารมีของพระพุทธเจ้าและพระอัครสาวก จะเห็นได้ว่าในบทสวดมนต์สำคัญอย่างพระคาถาชินบัญชรก็ได้อัญเชิญบารมีแห่งท้าวเวสสุวรรณ มาเพื่อปกป้องคุ้มครองเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งภูตผี อีกทั้งเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์สมบัติทั้งปวงเสริมสิริมงคลทั้งปวง นอกจากนี้ผู้ที่บูชาท้าวเวสสุวรรณนั้นจะได้รับการคุ้มครองป้องกันจากอำนาจแห่งท้าวเวสสุวรรณ ภูตผีจะไม่กล้าเข้าใกล้เพราะเกรงกลัวต่ออำนาจของท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณมีความสำคัญในพระพุทธศาสนาไม่น้อย หลายวัดได้ปั้นรูปท้าวเวสสุวรรณเพื่อปกป้องคุ้มครองวัด หรือเป็นคติธรรมแฝงให้คนที่เข้าวัดได้สำรวมกายวาจาใจ เมื่อเข้ามาอยู่ภายในเขตวัดไม่คิดกระทำความชั่วกระทำแต่ความดีงาม คนที่ขอพรจากท้าวเวสสุวรรณนั้นจะต้องรักษาศีลรักษาธรรมมีสัจจะวาจา พรที่ขอนั้นก็จะสำเร็จดังใจหมาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้บอกไว้ ผู้คนส่วนมากมักจะมีผ้ายันท้าวเวสสุวรรณเอามาติดอยู่หน้าบ้าน บางคนก็บูชาติดหน้ารถเพราะเชื่อว่าไม่ว่าจะเดินทางไปสถานที่แห่งไหนก็มีท้าวเวสสุวรรณคอยปกป้องคุ้มกันอยู่เสมอ และอีกหนึ่งความเชื่อ ของคนที่บูชาท้าวเวสสุวรรณนั้นจะมีบริวารมากลูกน้องก็จะมีความซื่อสัตย์ และเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อำนาจแห่งท้าวเวสสุวรรณก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา บางคนที่มีที่พักอาศัยอยู่ในทางสามแพร่งหรือว่าทางผีผ่าน ก็มักจะนำท้าวเวสสุวรรณไม่ว่าจะเป็นผ้ายันเป็นรูปภาพเอามาบูชาไว้ภายในบ้านหรือนำมาติดหน้าบ้าน เพราะเชื่อว่าภูตผีสิ่งลี้ลับคุณไสยมนต์ดำ จะไม่สามารถทำอันตรายได้ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องคุณไสยมนต์ดำที่ยังคงมีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อแล้วแต่บุคคล ไม่สามารถบังคับให้เขาเชื่อได้ แต่สำหรับคนที่เคยโดนทำคุณไสยมาแล้วทั้งเจ็บป่วยอย่างไม่รู้สาเหตุ บางคนก็ไปรักษาตามความเชื่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็มี แต่หลายครั้งที่ไปอาการก็ไม่ดีขึ้นหรือว่าไปมาแล้วก็เจ็บป่วยหนักกว่าเดิมแต่บางครั้งก็คิดว่าเจ็บป่วยเพราะโรคภัยไข้เจ็บธรรมดา แต่อาการเจ็บป่วยอันนั้นไม่ได้เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะไปรักษากี่ครั้งก็ไม่หาย บางคนเจ็บป่วยมักจะมีอาการที่แปลกๆแตกต่างกัน บางคนนี่อุปนิสัยเปลี่ยนไปเลยจากคนยิ้มแย้มแจ่มใสกลับมีนิสัยที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเช่นไม่พูดไม่จา แถมยังมีนิสัยใจร้อนมากขึ้นแล้วก็ชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบทำอะไรที่เกี่ยวกับการทำความดีเช่นเข้าวัดฟังธรรมสวดมนต์ แต่กลับชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอบายมุข เรื่องแบบนี้ผู้ที่โดนคุณไสยมนต์ดำหรือว่าโดนของนี่จะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ยิ่งในเขตภาคอีสานนี่ยังมีความเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่ การนับถือผีต่างๆไม่ว่าจะเป็นผีบ้านผีเรือนปู่ย่าตายายแล้วก็ยังมีความเชื่อเรื่องการเลี้ยงผีปู่ตาหรือว่านับถือผีฟ้า ชาวบ้านทางภาคอีสานเขาเรียกผีหมอเอาไว้คอยรักษาคนเจ็บป่วยก็ยังคงมีอยู่ในปัจจุบัน ผีเหล่านี้จะไม่ถูกกับวัตถุมงคล บางบ้านที่เขาถือผีนี้จะห้ามนำเอาเครื่องรางของขลังต่างๆเข้าบ้าน เพราะถ้านำเข้าบ้านก็จะผิดผีทำให้ผีโกรธทำให้คนในบ้านเจ็บป่วย จนต้องทำพิธีบอกกล่าวคนที่ป่วยถึงจะหายป่วยไปอย่างน่าอัศจรรย์ คนที่ถือผีจะห้ามอีกอย่างหนึ่งก็คือนำท้าวเวสสุวรรณเข้าบ้านเพราะผีจะกลัวแล้วผีก็จะเข้าบ้านไม่ได้เพราะเกรงกลัวอำนาจท้าวเวสสุวรรณ อีกอย่างหนึ่งผู้ที่ถูกคุณไสยมนต์ดำเนี่ย หากไม่รักษาอาจจะถึงชีวิตได้ บางคนถึงจะเป็นบ้าเป็นคนเสียสติก็มีให้เห็น เมื่อรักษาแล้วก็ต้องป้องกันไม่ให้โดนกระทำอีกเพราะถ้าโดนกระทำอีกก็จะได้รับผลที่จะเกิดขึ้น บางคนที่โดนทำคุณไสยนั้นทำให้ชีวิตพังไปตามๆกันทั้งเรื่องธุรกิจครอบครัวเพราะบางคนทำคุณไสยเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจเพื่อเอาชนะ ไม่ว่าจะวิถีทางใดๆก็ตาม คนที่โดนทำของก็จะต้องแก้ต้องมีการป้องกัน หลวงปู่สุขวัดหนองฆ้อท่านได้จัดสร้างพระผงรูปเหมือนของท่าน ด้านหลังมีท้าวเวสสุวรรณ ท่านบอกว่าชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนเรื่องความเจ็บป่วยนี้ ใครไม่เจ็บป่วยก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ส่วนใครที่เจ็บป่วยก็ต้องรักษากันไป และเมื่อหายดีแล้วก็ต้องป้องกัน คนเราเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญหากเจ็บป่วยแล้วเงินทองที่เคยหามาได้ก็จะหมดไปกับการรักษาไม่มากก็น้อย เดี๋ยวนี้คนเรารักษาด้วยยาสมัยใหม่จนลืมของดีบ้านเราอย่างสมุนไพรไทยว่านยาสมุนไพรไทยนั้นมีสรรพคุณมากมาย รักษาการเจ็บป่วยมาไม่ใช่น้อยเช่นว่านงูเนี่ยใครที่ชอบเดินทางเข้าไปในป่าหรือไปสถานที่ต่างๆหากถูกงูกัดก็รักษาได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้ว่านบางตัวเนี่ยมีพุทธคุณไม่ว่าจะทางเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพัน แล้วแต่ว่าใครจะชอบทางไหนหรือจำพวกว่านมงคล เดี๋ยวนี้ ว่านบางตัวนี่หายากหรือแทบไม่มีเลยก็ได้ ฉันเองก็นำว่านยาเหล่านี้เอามาจัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อให้เกิดพุทธคุณ ทั้งจากอำนาจของว่านและพระคาถาอาคมต่างๆที่บรรจุลงในวัตถุมงคล พระผงรูปเหมือนหลังท้าวเวสสุวรรณ ผสมมวลสารเหล่านี้ ไม่ว่าจะว่านกินผีผงพรายกุมารว่านเพชรกลับ นอกจากนี้ยังได้นำมวลสารมาบรรจุไว้ใต้ฐานท้าวเวสสุวรรณขนาดบูชา แล้วก็หลวงปู่ยังเมตตาให้เอาพระผงขุนแผนพรายคู่มาบรรจุใต้ฐาน นอกจากผงพุทธคุณต่างๆแล้ว ท่านยังมอบเกศาของท่านมาให้บรรจุใต้ฐานอีกด้วย และท่านยังเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้2 วาระ วาระที่1พร้อมพระผงขุนแผนพรายคู่แล้วก็เหรียญเจริญพรหันข้างและพญาครุฑ หลังจากเสร็จพิธีหลวงปู่สุขได้กำหนดอธิษฐานจิตปลุกเสกให้อีก1 วาระ ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันเกิดของท่าน ในช่วงเช้าท่านทำบุญตามประเพณีแล้วก็ได้เมตตาให้คุณนิพนธ์ระยองรีไซเคิล นำเงินปัจจัยถวายวิทยาลัยสงฆ์จังหวัดระยองเพื่อร่วมสร้างวิทยาลัยสงฆ์จังหวัดระยองที่กำลังก่อสร้าง นอกจากนี้ทางคณะศิษย์ยังมีศรัทธาร่วมประมูลวัตถุมงคล เพื่อนำรายได้ช่วยเหลือชุมชนชาวบ้านที่เดือดร้อนซึ่งได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิดที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ในความเมตตาของหลวงปู่ที่อยากจะช่วยเหลือชาวบ้านในยามเดือดร้อนไม่มากก็น้อย วัตถุมงคลของหลวงปู่นั้นใครที่ได้บูชาแล้วต่างก็มีประสบการณ์มากมาย ทั้งทางด้านโชคลาภและแคล้วคลาด มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ตัวเองได้รับได้พบเจอเกี่ยวกับวัตถุมงคล ตนเองเป็นคนจังหวัดสกลนครและได้บูชาพระผงรูปเหมือนหลวงปู่สุขด้านหลังท้าวเวสสุวรรณไป แล้วก็ได้บูชาตลอด จนวันหนึ่งตัวเองได้ออกไปบ้านเพื่อนแล้วก็กลับดึกเวลาประมาณ 2:00 ก็เผลอหลับในรถยนต์พุ่งเข้าชนต้นไม้ ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างได้ยินเสียงรถชนดังตูมก็เลยพากันมาดูพร้อมกับเรียกรถกู้ภัยมา ในระหว่างนั้นได้นำรถไถมาลากซากรถที่ติดกับต้นไม้กระจกแตกรอบคัน แต่ว่าตนเองไม่ได้รับบาดเจ็บมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คนที่มาช่วยเหลือก็ถามผู้ประสบเหตุว่าได้รับบาดเจ็บอะไรไหม ตนเองก็บอกว่าไม่เป็นไรซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มาช่วยก็งงไปตามๆกันว่าอุบัติเหตุขนาดนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บก็ถือว่าโชคดีมาก เพราะปกติดูจากสภาพรถแล้วพังยับเยิน ถ้าซ่อมก็น่าจะนานหรือไม่คนที่ชนส่วนมากไม่ตายก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือว่ามีบาดแผล ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีที่ผู้ประสบเหตุไม่มีการสูญเสียแต่อย่างใด ผู้ประสบเหตุนั้นเชื่อว่าเพราะอำนาจพุทธคุณวัตถุมงคลของตนเองที่ได้บูชาติดตัวมาตลอดไม่ขาด เพราะว่าพระผงรูปเหมือนเนี่ยตัวเองทำบุญมาเพราะเห็นเพื่อนที่รู้จักบูชามาแล้วชีวิตเขาดีขึ้นตนเองก็เกิดความศรัทธา จึงได้ร่วมทำบุญบูชามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เพราะว่าหลวงปู่ท่านเมตตาลูกศิษย์ทุกคน ตนเองเชื่อในความเมตตาของท่านจนได้มาประสบอุบัติเหตุในครั้งนี้ ยิ่งมั่นใจในพุทธคุณ ไม่ว่าวัตถุมงคลจะถูกหรือแพงรุ่นไหน หลวงปู่ท่านเมตตาจริงๆเขาบอกว่าต้องบูชาเองครับจึงจะได้สัมผัสแล้วก็เข้าใจ เรื่องใดๆก็ตามหากฟังแต่คนอื่นเขาเล่ามานั้นเราเองจะไม่รู้เหมือนกับที่เราได้สัมผัสด้วยตัวเอง เหมือนกับคนที่เห็นผีกับคนที่ไม่เห็น ก็ต่างมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปเพราะว่าบางอย่างเป็นเรื่องที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่หากสิ่งเหล่านั้นมีอยู่จริงก็จะประจักษ์แก่สายตาของตนเอง พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน เป็นธรรมะที่ต้องปฏิบัติเองถึงจะรู้ฟังอย่างเดียวไม่ลงมือปฏิบัติก็จะไม่รู้ พระเกจิอาจารย์ที่ผ่านการฝึกจิตภาวนาจนมีพลังจิตอันแก่กล้านั้นจนกระทั่งถึงขั้นบรรลุธรรมชั้นสูง ท่านสามารถจะมองเห็นในสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็น แม้กระทั่งการหยั่งรู้อนาคตรู้วาระจิตของผู้คนไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติปัจจุบันชาติอนาคตชาติก็จะสามารถรับรู้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เรื่องของกรรม ที่ผู้คนไม่สามารถจะหลีกหนีได้ กฎของธรรมชาติคือการเกิดแก่เจ็บตายอันนี้เป็นสัจธรรมที่ทุกสรรพสิ่งหลีกหนีไม่พ้น เมื่อมีแสงสว่างที่ใดก็ย่อมมีความมืดในที่เหล่านั้น มีคนดีก็มีคนไม่ดี เทวดาก็มีที่ดีและไม่ดีภูตผีก็เหมือนกันมีทั้งที่ดีและไม่ดีเช่นเดียวกันตามอุปนิสัยดั้งเดิมของคนคนนั้น คนที่มีบุญวาสนามาในอดีตหรือมีบุญสัมพันธ์ เมื่อตายไปแล้วก็จะไปเสวยสุขอยู่ในทิพย์วิมานผู้ที่กระทำแต่ความชั่ว ก็จะต้องตกนรกไปรับใช้ผลกรรมของตัวเอง คนเราไม่รู้ว่าเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติบางคนตายไปแล้วไปเป็นผีเฝ้าทรัพย์สมบัติ เพราะก่อนตายห่วงทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองสิ่งของต่างๆก็กลายเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เดี๋ยวนี้คนที่ยังเชื่อแบบนี้ก็ยังมีอยู่มาก บ้านพักอาศัยที่เข้าไปอยู่แล้วมีแต่ความวุ่นวายอยู่อาศัยไปก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนไม่ขาดสายไม่เว้นแต่ละวัน บางคนล้มหมอนนอนเสื่อเพราะเรื่องลี้ลับ การสร้างบ้านเรือนหรือการซื้อบ้านที่อยู่อาศัยนั้นก็มีผล ต่อชีวิตของเราด้วย ยิ่งบางคนที่ไปซื้อบ้านเก่าๆบ้านไม้หรือบ้านที่เคยรกร้าง ก็มักจะมีแรงอาถรรพ์อยู่ไม่มากก็น้อย บางคนก็ไปซื้อที่ดินติดสุสานติดป่าช้าหรือบ้านใกล้วัด ก็มักจะมีเรื่องราวแปลกๆอยู่เสมอทั้งเห็นคนเดินบนบ้านในเวลากลางคืนได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนกับมีคนมาร้องเรียกอยู่ตลอดเวลา ยิ่งวันพระก็ยิ่งมีอะไรแปลกๆชวนขนหัวลุกอยู่ไม่ได้ขาด บางคนนี่กลัวถึงกับอยู่ไม่ได้เลยทีเดียว จำเป็นต้องขายบ้านขายที่ไป แต่กับบางคนที่มีบุญสัมพันธ์มาเป็นเจ้าของก็กลับมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงาน โบราณอาจารย์ท่านจึงกล่าวไว้ว่าบ้านไหนผีบ้านผีเรือนมันเฮี้ยนให้บูชาท้าวเวสสุวรรณ เพราะอำนาจแห่งบารมีท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะสยบพลังของสิ่งลี้ลับอาถรรพ์ หรือว่าบ้านที่โดนทำคุณไสยเอาไว้ อำนาจคุณไสยมนต์ดำก็จะเสื่อมไป วิญญาณที่ไม่ดี วิญญาณที่มีแรงอาฆาตพยาบาท จะไม่สามารถทำร้ายผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้านเรือน ไม่ว่าจะเป็นผ้ายันหรือว่าการ ลงอักขระของพระเกจิอาจารย์ที่คอยสะกดวิญญาณไว้ และที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านนั้น ควรจะหมั่นสวดมนต์ ไหว้พระแผ่เมตตาอยู่เป็นประจำ เพราะการแผ่บุญกุศลนั้นจะทำให้จิตเราแจ่มใสอีกทั้งจะทำให้วิญญาณเหล่านั้นได้ผลบุญ ผู้ที่มีจิตใจอันบริสุทธิ์ไม่ว่าจะทำอะไรอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอไม่ขาดสาย การที่เป็นคนที่มีจิตใจเอื้ออารีเนี่ย กล่าวได้ว่าไม่ว่าผีหรือคนนี่จะสามารถสัมผัสได้การทำความดีนั้นแม้ใครจะไม่เห็นแต่ผีสางเทวดาเขาเห็นอย่างเช่นโบราณที่เขากล่าวเอาไว้ว่าคนดีผีคุ้ม คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คนเรานั้นเมื่อสร้างแต่ความดีก็ย่อมให้ผลแห่งกรรมดีอยู่เสมอ หลายคนมักจะแสวงหาเรื่องโชคเรื่องลาภ ในสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าต่างๆบูชาเทพเทวดาบางคนก็บูชาพญาครุฑ เพราะว่าทำงานเกี่ยวกับงานราชการ บางคนบูชาเทพ แต่จะบูชาอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นเรื่องโชคลาภนั้นเชื่อกันว่าท้าวเวสสุวรรณจะประทานโชคลาภให้ผู้ที่บูชา อีกทั้งคุ้มครองปกป้องผู้บูชาให้ปราศจากสิ่งอัปมงคลต่างๆที่จะเกิดขึ้น กลับร้ายกลายเป็นดีเพราะท้าวเวสสุวรรณนี้คือเจ้าแห่งขุมทรัพย์แก้วแหวนเงินทองมากมาย จะดลบันดาลให้ผู้ที่บูชา ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้หลายคนยังเชื่อกันว่าหากนำท้าวเวสสุวรรณมาตั้งหน้าบ้าน จะช่วยป้องกันภูตผีหรืออาถรรพ์สิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นอันนี้เป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วก็ยังนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันวันนี้ครับ ท่านที่สนใจนะเดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรศัพท์ให้เบอร์โทรศัพท์ของวัดหนองฆ้อนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 097 358 0896 097 358 0896 วัดหนองฆ้อบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ